นางเอกตัวท็อปแฮปปี้รัก 12 ปีกับสามีนักธุรกิจอยู่กันด้วยความเข้าใจ แต่งงานใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการแล้วระหว่างนางเอกสาวชื่อดัง นุ่นวรนุชและสามีนักธุรกิจระดับประเทศ ต๊อด-ปิติ ภิรมย์ภักดี โดยเราจะเห็นโมเมนต์ชีวิตคู่น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ ที่พากันไปเที่ยว พากันไปทำบุญ และล่าสุดสาวนุ่นได้มาร่วมรายการแฉ มีบางช่วงบางตอนเล่าถึงความรัก 12 ปีที่อยู่ด้วยกันมาด้วยความเข้าใจ โดยสาวนุ่นบอกว่าไม่เคยขอเป็นแฟนเลย ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเป็นแฟนกัน เรารู้จักกันไปไหนมาไหนด้วยกัน ดูแลกันเหมือนเพื่อนค่ะ แต่เขาก็ไม่เคยมาบอกแบบเป็นแฟนกันนะ เลเวลไรนี้ไม่มีค่ะ คุยกันไปคุยกันมาก็ขอแต่งงานเลย มันก็จะมีความรู้สึกบางอย่างก่อนว่า เดี๋ยวเขาจะขอแต่งงานแล้ว คือนุ่นว่าเขาพยายามพูดอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราได้รู้ ให้เรารู้สึกว่าถ้าเขาขอจริงๆ เราต้อง say yes ไรนี้ นึกออกปะมีความรู้สึกบางอย่างแบบนั้นแหละ เราไม่ได้ตกใจว่าเฮ้ยขอฉันไรนี้ไม่ใช่ หลังแต่งงานมาก็ทำงานเลยแต่ละครที่ค้างต่อ คือเชื่อว่าก่อนแต่งงานเป็นยังไง หลังแต่งงานก็ยังเหมือนเดิม นุ่นเชื่อว่าวันนี้ดี พรุ่งนี้ก็จะดี วันต่อต่อไปก็จะดี เราไม่ได้คิดล่วงหน้าไปไกลว่าอีก 5 ปีเป็นยังไง เพราะมันไกลตัว เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เราตอบไม่ได้จริงๆ เลยเอาเป็นว่าวันต่อวันแล้วกัน